เซอร์ไพรส์มากหลังเลิกงานทุกคน เปิดออกมาทุกคนตกใจนะทุกคน นี่จากคุณผู้ชายที่เนี่ยทุกคนมันเป็นทิปเป็นสินน้ำใจนะในการทำงานที่ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานต่อไป เรื่อยๆ ในการทำงานของนุ้ยเนี่ยก็คือตั้งใจเต็มที่ใน ในความเต็มที่ของเราคือแรงของนุ้ยไหวเท่าไหนก็เท่านั้น ส่วนเขานะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะพอใจในการให้บริการของเราหรือไม่ เราก็จะวัดได้จากลูกค้าจะกลับมาหาเราอีก หรือว่ารี rebook เราอีกในครั้งหน้านะคะ กลับมาเป็นลูกค้าประจำนั่นเองเนาะ แต่ถ้าคนไหนไม่กลับมาก็ไม่ต้องกังวลทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยทำงานก็ไม่ใช่ว่าลูกค้าทุกคนจะชอบเราใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ถูกใจไปสำหรับทุกๆคนนะคะ เขาก็อาจจะไปหาคนอื่น จนกว่าเขาจะเจอคนที่เขาถูกใจ นวดให้เขาได้แบบ ที่เขาต้องการเออส่วนนุ้ยเนี่ยก็มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะ นุ้ยก็ไม่ค่อย กังวลเท่าไหร่เนาะก็ช่วยทุกคนเต็มที่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานในวันนี้ของนุ้ยนะคะ แล้วก็ ไปทำงานวันหยุดมาวันนี้ วันหยุดนุ้ยก็คือวันจันทร์อังคารนะคะ วันอังคารไปทำงาน เพราะว่าเดี๋ยวนุ้ยจะมีขอก็คือลางานไปสองวันเนาะ เพื่อที่จะไปเรียนนะคะ เรียนเก็บชั่วโมง เรียนเพื่อที่จะเอาชั่วโมงเรียนเนี่ยมาต่อ license ในปีหน้านะคะ ก็คือ license massage therapist นั่นนะคะ เอ่อแล้ววันนี้ไปทำงานมาทั้งหมด สี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ไปทำงานตั้งแต่ตอนเที่ยง จนถึงห้าโมงนะคะห้าโมง แล้วก็ ตารางเต็มนะคะ ตอนตอนแรกเลยเนี่ยที่ที่ขอทางเจ้านายนะคะ ขอทางเจ้านายว่าวันนี้เนี่ยขอมาทำงานได้ไหม เพราะว่าอยากได้ชั่วโมงชดเชย เพราะว่าไม่ได้มาทำงานอีกสองวันเนี่ยเดี๋ยวมันจะขาดรายได้นะคะ ก็อยากจะ เหมือน มาทดแทนนะคะ ชั่วโมงที่มันหายไปนะทำไปสี่ชั่วโมงนะคะ ก็นวด Deep Tissue ไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เก้าสิบ นาทีนะคะ Deep Tissue แล้วก็นอกนั้นก็เป็น Swedish นะคะ เดี๋ยวมาดูทุกคนเพราะว่าเซอร์ไพรส์มากวันนี้นะคะ นวดลูกค้า มีลูกค้าที่โทรมา book วันนี้ด้วยนะ เหมือนตารางมันไม่เต็มวันนี้นะคะ แล้วอยู่ๆพอเช็คในมือถือในแอปพลิเคชัน ตารางเต็มนะคะ ภายในวันเดียวเนี่ยก็คือเต็มเลยนะคะ สี่ชั่วโมง แล้วลูกค้าคนที่ จองมาในวันนี้นะคะ เป็นคุณผู้ชายนะคะ ไม่เคยใช้บริการสปาเลย ไม่เคยนวดเลยนะคะ แล้วเขา ไปหาหมอนะคะ chiropractor เนาะ ไปหาหมอมา เนื่องจากมีอาการ ชานะคะ เหมือนนิ้วเขาชานะคะ แขน คือมีอาการปวดแล้วก็ร้าวตั้งแต่ศีรษะเนาะไปถึงคอหัวไหล่นะคะลามไปที่แขนทางด้านซ้ายนะคะ ออพอนุ้ยเห็นนะคะ ก็พูดคุยกันเนาะว่ามา แล้วต้องการที่จะให้นุ้ยแบบ โฟกัสตรงไหนเนาะ พอได้เห็นนะคะ ข้างหลังเขาเนี่ย มันมีแบบว่าเป็นรอยช้ำเนาะ ถามเขานะคะว่าต้องบอกเขานะคะว่าเขามีรอยช้ำนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเขานวดกับเราเสร็จแล้วกลับบ้านไปนะคะ เดี๋ยวเขาเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นคนทำให้มันช้ำทางด้านหลังเขาอะเนาะ ประมาณสะบักเขาอะเออ มันจะมีรอยช้ำนุ้ยก็ถามเลย ว่ารอยช้ำเนี่ยมันมันคืออะไร เออเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่านุ้ยเห็นแล้วต้องแจ้งลูกค้านะทุกคน อ๋อเขาก็บอกว่าเขาอะไปหา เอ่อ เอ่อ chiropractor นะคะ ไปหาหมอมา แล้วเขาก็ใช้ตัวเอ่อ ตัวปืนนวดอะหรือว่านุ้ยไม่แน่ใจนะว่าใช้ปืนนวดหรือว่าใช้อะไรนวด เพื่อที่จะคลายให้ตัวกล้ามเนื้อนะคะ มันมันหายหายหายเขาเรียกว่าหายตึงนะ เขาก็ใช้แบบว่าปืนหรืออะไรสักอย่างที่เป็นแบบ เครื่องนวดนะ เหมือนเขาทำแรงแล้วก็ทำเฉพาะจุดซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆแบบแรงๆคิดว่านะ เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันคลาย ปรากฏว่ามันไม่มันนุ้ยก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเขามาเนี่ยเขาก็คือเหมือนมาเพราะว่าทางทางนั้นเนี่ยบอกให้ให้มาหาหาทาง Licensed Massage Therapist เพื่อที่จะนวดเขานะคะ ให้แบบว่าเอ่อคลายอาการกล้ามเนื้อตึง แล้วก็เหมือนอาการชาที่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้มันแบบว่าเหมือนมานวดนะคะให้มันอาการดีขึ้น ทีนี้เนี่ยก็บอกเขาว่ามันมีรอยแบบนี้ขึ้น นุ้ยก็จะไม่นวดตรงบริเวณที่มันเป็นรอยช้ำให้เขาแบบ เออ ก็ให้เขารู้นะว่านุ้ยจะนวดเฉพาะที่แบบว่า ช่วงตั้งแต่หลังขึ้นไปนะ หลังขึ้นไปข้างบน ไม่นวดตรงที่รอยช้ำเพราะมันเดี๋ยวจะทำให้มันแย่กว่าเดิมเนาะ แต่ก็พยายามเอ่อไล่นวด ให้อาการตึงเนี่ยมันหายไปนะคะ ค่อยๆคลาย แต่ว่ากล้ามเนื้อเขาแข็งมากทุกคน เพราะว่าเหมือนเขาไม่เคยนวดเลยเนาะ แล้วมันกล้ามเนื้อมันตึงมากๆ จากการทำงานของเขานะ น่าจะทำงาน ที่ใช้แรงอะนะทุกคนใช้แรงงานนะอืมแล้วเขาเป็นเจ้าของกิจการอืม เขาก็มาบอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันปวดมันเมื่อยนะแล้วทางฝั่งคลินิกเขาก็ส่งมาให้มาทางนี้ เออนุ้ยก็นวดเสร็จสรรพชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเรียบร้อย เซอร์ไพรส์มากหลังเลิกงานทุกคน ได้ ทิปมาใช่ไหมสองซองสองซองนะ สองซอง นี่สองซองนี้นะคะ เปิดออกมาทุกคนตกใจนะทุกคน นี่จากคุณผู้ชายที่ ที่เขาแบบว่ามีรอยช้ำนะที่เขาให้นุ้ยนะนี่เดี๋ยวนุ้ยให้ดู นี่ นี่ทุกคน สอง สี่ หก เจ็ด สิบเอ็ด ให้นุ้ยมาเจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์ทุกคนคิดดูเจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์นะ เจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์นี้เนี่ย ลูกค้าก็ต้องจ่ายชั่วโมงนวดด้วยนะชั่วโมงหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้าดอลลาร์นะที่เขาต้องจ่าย แล้วนี่เนี่ยเขาก็ต้องจ่าย เป็นทิปเพิ่มให้นุ้ยอีก คิดดูทุกคนคนเดียวนะคะ นุ้ยตะลึงไปเลยอ่ะเพราะว่าหลังเลิกงานนุ้ยก็ไปถามว่าวันนี้มีทิปเป็นเงินสดไหมเขาก็จะยื่นยื่นซองแบบนี้ให้นะแต่ถ้าไม่มีก็มันก็จะไปอยู่ใน credit card เอ่อมันไปหักใน credit card ลูกค้าแล้วก็ส่งไปที่เอ่อเงินเดือนของเราเพราะว่ามันต้องทำ เรื่องหักนะคะหักไปผ่านทาง ทางบัตรเครดิตลูกค้าหรือว่าอะไรก็ตามเดบิตนะ แต่เนี้ยเป็นเงินสดทุกคนแบบตกใจเลยอ่ะเออ ทีนี้ก็ต้องจำไว้นะว่าลูกค้าคนไหน เรานวดเขาด้วยความตั้งใจเต็มใจนะ แล้วเขาก็จะเห็นว่า เราตั้งใจอยากช่วยเขานะช่วยเขาหายอาการเจ็บอาการป่วยเขาก็จะให้เงินเรา เนี่ยทุกคนมันเป็นทิปเป็นสินน้ำใจนะในการทำงานที่ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานต่อไป เรื่อยๆ ส่วนอีก อีกอันนึงอีกซองนึงก็ไม่แพ้กันทุกคนนี่คือเป็น standard นะ นี่ standard เลย standard ยี่สิบดอลลาร์ทุกคนก็ยังถือว่า โอเคโอเคนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นห้าดอลลาร์นี้แบบ เหมือนอยากจะร้องไห้เออนวดหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีได้ห้าดอลลาร์มันก็ไม่ไหว ไม่ไหวนะ เพราะว่านุ้ยทำงานตั้งใจ ทุกชั่วโมง ในการทำงานของนุ้ยเนี่ยก็คือตั้งใจเต็มที่ใน ในความเต็มที่ของเราคือแรงของนุ้ยไหวเท่าไหนก็เท่านั้น ส่วนเขานะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะพอใจในการให้บริการของเราหรือไม่ เราก็จะวัดได้จากลูกค้าจะกลับมาหาเราอีก หรือว่ารี rebook เราอีกในครั้งหน้านะคะ กลับมาเป็นลูกค้าประจำนั่นเองเนาะ แต่ถ้าคนไหนไม่กลับมาก็ไม่ต้องกังวลทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยทำงานก็ไม่ใช่ว่าลูกค้าทุกคนจะชอบเราใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ถูกใจไปสำหรับทุกๆคนนะคะ เขาก็อาจจะไปหาคนอื่น จนกว่าเขาจะเจอคนที่เขาถูกใจ นวดให้เขาได้แบบ ที่เขาต้องการเออส่วนนุ้ยเนี่ยก็มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะ นุ้ยก็ไม่ค่อย กังวลเท่าไหร่เนาะก็ช่วยทุกคนเต็มที่นะ นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขามาหาเราเนี่ยเขาถูก transfer มาจาก หรือว่าเขาถูกแนะนำมาจากทางคลินิกทางคุณหมอนะคะ ให้มารับ บริการนะคะในการช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเขานะคะ เพราะว่าทางคุณหมอเนี่ยเขาก็ จะมี การส่งต่อลูกค้ามาด้วยเนาะทางทางคนที่มาหาเราเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเเขาได้รับคำแนะนำจากคุณหมอให้มาหา ก็ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยแหละคืออาชีพของนุ้ยที่นุ้ยทำที่อเมริกานะคะ เป็น นักนวดบำบัดนะคะ หรือว่าหมอนวดที่มีใบ license มีใบอนุญาตที่อเมริกานะคะ ใครสนใจก็ เออลองนะคะ ลอง search ดูลองหาข้อมูลถ้าต้องการเรียนเนาะก็ต้องใช้ความพยายามแล้วก็มีความตั้งใจนะคะ รักอาชีพนี้เพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยค่อนข้าง ถ้าถามนุ้ยตัวนุ้ยเองเนี่ยเหนื่อยนะคะทำงานเหนื่อยกว่าจะได้เงินเนาะแต่ก็ต้องรักด้วยนะคะ รักที่จะทำงานตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แบบ เจอผู้คนมากหน้าหลายตาแล้วก็คนที่เราไม่รู้จักนะคะ เราก็ต้องไปแบบนวดเขาเนี่ยก็คือต้องเป็นอะไรที่ เราเออชอบด้วยนะคะ ชอบแล้วก็มีใจรักเนาะโอเค ทุกคนวันนี้นุ้ยก็มาแชร์ประสบการณ์การทำงานนุ้ยเพียงเท่านี้ก่อนก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะว่าซื้อของมานี่ เนี่ยซื้อของมาหลังเลิกงานนะคะ ก็ซื้อมาม่าเนาะเนี่ยเออก่อนจะไปก็ นิดนึงอ่ะนิดนึงนะคะ ก่อนก่อนปิดคลิปก็ซื้อมาม่ามาห้าซอง แน่มาม่าต้มยำ เนี่ยต้มยำนะคะ ซื้อมาห้าซอง แล้วก็ได้เห็ด ได้เห็ดมานะคะ เออไม่ใช่มาม่าห้าซอง ซื้อมาหกซองจ้ะหกซอง แล้วก็ซื้อน้ำส้มสายชูตอนแรกจะหายี่ห้อแม่พลอย ไม่มีนะคะ ก็เลยเอาของคนฟิลิปปินส์มานะคะ อันนี้เป็น เนี่ย จะเอามาทำน้ำพริกน้ำส้ม เออ เพราะว่ายี่ห้อที่เคยใช้ไม่มี โอเค ซื้อของไปทั้งหมดก็เนี่ยค่ะ วันนี้จ่ายไป สิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบเซนต์นะ ประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่ามาม่าต้มยำที่ซื้อไปเนี่ยมันห่อละ หกสิบเก้า เซนต์นะคะ หกสิบเก้า เซนต์ หกห่อได้มามันมีห่อใหญ่ห่อหนึ่งก็ สามดอลลาร์สี่สิบห้าเซนต์นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่เห็ดเนี่ยมันจะแพงหน่อย สองดอลลาร์สี่สิบเอ็ดเซนต์นะ ก็ประมาณเกือบร้อยกว่าบาทเนี่ย ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ประมาณ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ น้ำส้มสายชูก็ สี่ดอลลาร์เจ็ดสิบเอ็ดเซนต์ โอเคทุกคน ลาไปก่อนนะคะ หิวข้าวมากวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ